สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ EP ก่อนหน้าผมทำก็ของขวัญวัดห้วยมงคลที่สร้างปี 2537 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูของวัดห้วยมงคลที่พิมพ์เป็นแบบพระรอดของหลวงปู่ทวดอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะสร้างอยู่ในปี 2549 นะครับเพื่อนๆเรียกว่ารุ่นมหามงคลนะครับ ตามที่เขียนไว้ที่กล่องเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่กล่องก่อนก็ได้นะครับเนี่ยหลวงพ่อทวดรุ่นมหามงคลวัดห้วยมงคลนะครับ ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ ด้านหลังจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมย่อลงไปนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมคล้ายๆกันเลยนะครับเผื่อเจอนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดขององค์นี้กันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เราดูจากกล่องเมื่อกี้ก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวดรุ่น มหามงคลวัดห้วยมงคลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับ ขุขะขุขะแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะดูกล่องไว้ก็ดีนะครับเผื่อ ได้กล่องเดิมๆแบบนี้มานะครับเนี่ยนะครับ ก็จะชัดเจนนะ ส่วนด้านในนะครับ ก็ จะเป็นบรรจุหลวงพ่อทวดนะครับ องค์เล็กจิ๋วประมาณ2เซนคูณ1เซนเนี่ยนะครับ ขนาดประมาณนี้เลยนะ เนี่ยนะครับเห็นไหม คือมวลสารเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวัดห้วยมงคลเนี่ยก็คือเป็นดินกักยายักษ์นะครับ สูตรของหลวงพ่อทวดแล้วก็ว่านมงคล108ผงพุทธคุณนะครับ อันนี้มีดินศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ทั่วประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี พวกพระผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เหล็กไหลนะครับ ไม้ตะเคียนพันปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆและสำคัญนะครับ พิธีของปี 2549 เนี่ย มีเกจิอาจารย์หลายๆท่านมากเลยนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ ก็เลย ถือว่าเข้มขลังจริงๆนะครับนำมาปลุกเสกแล้วก็ ให้องค์พระเกจิต่างๆเนี่ยล้อมรอบอยู่ในองค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่วัดห้วยมงคลนะครับ แล้วก็เสกพระรุ่นนี้นะครับ ก็ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ตอนนั้นท่านเจ้าวาดก็คืออาจารย์ไพโรจน์นะครับ เป็นการจัดสร้างของท่านนะครับ <coughs> เดี๋ยวลองกล้องลงกล้องเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มวลสารเยอะขึ้นฝ้าสวยเลยนะครับ พระเริ่มได้อายุเหมือนกันนะ20 ปีแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เศษ ไม้ต่างๆว่านยาที่ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ คือองค์เล็กจิ๋วก็จริงนะครับ แต่ดูนะครับ อัดแน่นด้วยมวลสารเยอะมากๆนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองไล่ดูจากบนลงล่างแล้วกันนะครับเพื่อนนี่นะครับ พิมพ์ส่งก็ประมาณนี้นะหลวงพ่อทวดก็นั่งอยู่บนบัวกีบ2ชั้นนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ มีข้อความโอ้ดูมวลสารนะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็เขียนว่าวัดห้วยมงคลตรงนี้นะครับ ลึกลงไปในเนื้อนะครับ มีปิ้นขอบมาด้านหลังนะ ดูนะครับเดี๋ยวดูด้านขวานะครับ ด้านขวาก็ โอ้โหดูเลยครับดำแดงขาวเต็มกระจายไปหมดเลยนะครับเนื้อไม้เนื้อว่านนะครับ ซ้ายมือของเรานะครับ โอ้นี่นะครับเป็นองค์เล็กนะครับแต่ ดูมวลสารที่ใส่เข้าไปนะครับแน่นจริงๆนะครับเดี๋ยวดูใต้ฐานสักนิดนะครับเพื่อนๆเป็นพระแบบปั๊มเครื่องนะครับ นี่โอ้โหใต้ฐานเป็นไงครับไม่มีรูนะครับเป็นปั๊มเครื่องรุ่นใหม่ๆนะ แต่มวลสารนี่กระจายตัวแน่นจริงๆนะครับ ด้านบนศีรษะหลวงพ่อนะครับ เห็นไหม คือองค์เล็กจิ๋วแต่อัดแน่นจริงๆนะครับเพื่อนๆเป็นหลวงพ่อทวดพระรอดที่น่าใช้มากๆนะครับทั้งพิธีมวลสารต่างๆนะครับ ประวัติชัดเจนนะครับน่าใช้จริงๆนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนวันนี้สั้นๆนะสำหรับวัดพระรอดพิมพ์เล็กจิ๋วอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อทวดของวัดห้วยมงคลนะครับสร้างในปี 2549 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ